ยุคลางเคอชว่วยเหลานในประวัติศาสตร์ยุโรปตั้งแต่คริสตศตวรรษที่5ถึงคริสตศตวรรษที่15เริ่มนับตั้งแต่การล่มสลายลงของจกักรวรรดิโรมันตะวันตกจนถึงจุดเริ่มต้นของสมัยฟื้นฟูศิละปะวิทยาและยุคแห่งการสำรวจดนตรีในสมัยยุคลางเป็นสิ่งที่ยากที่จะศึกษาเนื่องจากว่าดนตรีเหล่านั้นได้สูญหายไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเสียงตามท้องถนนของพ่อคาเร่เสียงร้องเพลงจากทุ่งหญ้าของกรรมกรผู้ใช้ยแรงงานการเต้นรำในงานรื่นเริงต่างๆ,างๆการแสดงดนตรีบนเวที หรือแม้แต่บทเพลงจากรวินในภาคใต้ของฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่11-13ถึงล้วนแล้วแต่มีอายุที่สั้นดนตรีที่ยังเหลืออยู่ก็ไม่สามารถให้คำตอบเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของมันได้ดนตรียุคกลางกอนตอน้นในสมัยนี้บทเป็นศูนย์กลางทั้งทาง,ทงด้านดนตรีศิละปะการศึกษาและการเมืองวิวัฒนาการของดนตรีตะวันตกมีการบันทึกไว้ตั้งแต่เริ่มแรกของคริสศาสนา บทเพลงทางศาสนาจึงเกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างดนตรีโรมันโบราณกับดนตรียิวโบราณเพลงต่างๆได้ถูกแต่งขึ้นเพื่อไปเตืานศาสนาคิดเป็นส่วนใหญ่โดยนําคําสอนจากพระคัมภีร์มาร้องเป็นทํานองเพื่อให้ประชาชนได้เกิดอารมณ์ซาบซึ้งและมีศรัทธาแรงกล้าในศาสนาไม่ใช่เพราะความไพเราะข,ของทํานองหรือความสุสนามของขจังหวะ เมื่อศาสนาคริสต์แพร่กระจายไปทั่วโลกประเทศต่างๆได้นำบทเพลงที่ชาติตนเองคุ้นเคยมาร้องในพิธีสักการะพระเจ้าดังนั้นเพลงที่ใช้ร้องในพิธีของศาสนาคริสต์จึงแตกต่างกันไปตามภูมิภาคและเชื้อชาติที่นับถือเมื่อคริสศาสนาเข้มแข็งขึ้นได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่แน่นอนในการขับร้องเพลงสวดที่เรียกว่าชานต์จนเป็นที่ยอมรับในหมู่พวกศาสนาคริสต์ชานต์เป็นบทเพลงร้องที่มีแต่ทำนองไม่มีดนตรีประกอบ ไม่มีการประสานเสียงและไม่มีการบังคับจังหวะขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญและรสนิยมของตัวนักร้องเองเพลงประเภทนี้ถูกเรียกว่าเพลงเสียงเดียวหรือเรียกว่า monophony โโและได้บันทึกเป็นภาษาตัวโน้ตที่เรียกว่าน n e u m a t i c notation เมื่อศาสนาคริสต์ได้เผยแพร่ออกไปถึงชั้นที่ร้องก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปในแต่ละพื้นที่พระสันตปาปาเกอรรี่ที่1ผู้นำศาสนาคริสต์ในยุคนั้นจึงได้รบวบรวมบทสวดต่างๆที่มีอยู่ให้เป็นหมวดหมู่เปลี่ยนคำร้องจากภาษากรีกให้เป็นภาษาละติน กำมารเพลงสวดไว้อย่างชัดเจนเพื่อให้ทุกคนปฏิบัติได้เหมือนกันเพรานการวมบทสดของพระสันตะปาปาจึงถูเรียกว่าเกรกอ Chant หรือบทสดของ Gregory ซึ่งในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกก็ยังนำมาใช้อยู่จนถึงปัจจุบันอีกทั้งช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เริ่มมีหลักฐานเกี่ยวกับเพลงคร uh ืหัสซึ่งเป็นเพลงขับร้องเพื่อความรื่นเริงบันเทิงที่ได้รับความนิยมและแพร่หลายเป็นอย่างมากในประเทศทางยุโรปตะวันตกโดยเป็นเพลงที่ชาวบ้านร้องเล่นกันนอกวัดมีลักษณะเป็นเพลงร้องเสียงเดียวที่มักจะมีดนตรีเล่นประกอบเป็นเพลงงทีี่่มมอััตตราาจหววะปกกิ3-4 มีจังหวะสม่ำเสมอเป็นรูปแบบซ้ําทวนมีทํานองเป็นตอนๆมีตอนที่เล่นซ้ําไปซ้าม,มาเราคิดว่าสาตระที่9ก้าได้เป็นการเพิ่มแนวร้องขึ้นอีกแนวหนึ่งเป็นเสียงร้องที่เป็นคู่ขนานกับทํานองหลักกําหนดให้ร้องพร้อมกันไปวิธีการเ่ยนเพลงที่มี2แนวนี้เรียกว่าออแกนัมคือเป็นการร้องในลักษณะของการร้องภะษา,สาเสียง2แนวโดวยใช้ระยะขั้นเสียงคู่4หรือคู่5เป็นหลักและเคลื่อนที่ไปนในทิศทางเดียวกันระยะต่อมาการเคลื่อนที่เรื่องมาจํากัดทิศทางและสุดมีออแกนัมแบบเสียงที่2หรือเสียงต่ําร้องโน้ตยาวๆเพียงหนึ ในขั้ที่เสียงที่1หรือเสียงสูงร้องลด5้าถึงสิตัวจากจุดนี้เองดนตรีสากลก็ได้พัฒนาไปเป็นอย่างมากจากแนวสองลัที่ขนานกันกลายเป็น2แนวแต่ไม่จําเป็นต้องขนานกันเสมอไปสามารถสนทางกันได้ต่อมาได้เพิ่มเสียง2แนวเป็นสแนวและเป็น4แนวจากเพลงร้องลังเดิมที่มีเพลงเสียงเดียวได้พัฒนาขึ้นและกลายเป็นเพลงหลายแนวหรือเรียกว่าพลิโฟนีทาให้บทเพลงต่างๆเกิดสีสันและความไพเราะมากขึ้นดนตรียุคกลางยุคแรกไม่มีรลักการจดโน้ตใดๆแต่ถ่ายทอดกันแบบปากต่อปาก จนได้เริ่มมีการบันทึกตัวโนต้ตแบบสัญลักษณ์บรรทัดเส้นโดยมีพระองค์หนึ่งชาวอิตาเลียนชื่อกีโดดาริโซได้นําเอาเส้นตรงมาใช้ระบบก,การบันทึกตัวโนต้ตเป็นครั้งแรกทําให้เกิดบรรทัดเส้น4เส้นและบรรทัด5เส้นที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้และได้คิดการออกเสียงรีเป็นชื่อตัวโนต้ตโดยถ้าสังเกตเพลงสวดเก่าแก่ที่ภาษาลตินว่าในเพลงหนึ่งแต่ละประโยคจะมีเสียงค่อยๆค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจึงมาเอาเฉพาะตัวแรกของบทสวดมาเรียงกันเป็นอุเรีมีฟาโซลา ภายหลังจึงเพิ่มเสียงทีเข้ามาและเปลี่ยนเสียงอุดเป็นโดจนกลายเป็นโดเรมีฟาซอลาที่ที่ใช้กันอยู่จนปัจจุบันนี้ดนตรียุคลาวสมัยรุ่งเรืองในสมัยรุ่งเรืองนี้ได้มีการเล่นดนตรีนอกวงการศาสนาขึ้นบ้างโดยมีกลุ่มนักดนตรีพนเจนจรรอนเร่เที่ยวไปในที่ต่างๆ เปิดการแสดงดนตรีประกอบการเล่านิทานเล่าเรื่องการต่อสู้ของนักรบผู้กล้าหาญร้รองเพลงหรือบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงมายากลแสดงกายกรรมแสดงการเต้นระำต่างๆกระจายอยู่ทั่วภาคพื้นยุโรปโดยมีจุดมุ่งหมายคือเพื่อความบันเทิงสมัยศิลป์เก่าหรืออาร์ตแอนติคดนตรีมีลักษณะเป็นการสอบประสานแล้วเกิดการร่วมงานของโรงเรียนโพลิโฟนีแห่งนอร์ดาม ระหว่างราวปีคิศกราั1150ถึง1250โดยศูนย์กลางของกิจกรรมอยู่ที่มหาวิหารนอตดามนอกจากนี้ยังเกิดการประพันธ์ในลักษณะใหม่ขึ้นเรียกว่าโมเต็ตคือการนำทำนองจากเพลงชาญนมาเป็นแนวเสียงต่ำหรือแนวเบสและเพิ่มเสียงสองเสียงเข้าไปโดยเสียงที่เพิ่มมีจังหวะการเคลื่อนที่ของตัวโน้ตเร็วกว่าเสียงต่ำที่มีตัวโน้ตจังหวะยาวกว่า บางครั้งใช้เครื่องดนตรีเล่นแทนคนร้องและมีเพลงอีกลักษณะหนึ่งเกิดขึ้นคือคอนดักตัสคือเพลงในลนักษณะเดียวกับโมเตตแต่แนวเสียงต่ำแต่งขึ้นใหม่มิได้นำมาจากทำนองของเพลงชานแบบโมเตตเนื้อหาของเพลงจะมีต่างกันออกไปทั้งเกี่ยวกับศาสนาและเรื่องนอกวัดเช่นเรื่องการเมืองเรื่องการเสียสีสังคมลักษณะเด่นของสมัยนี้คือเริ่มมีการแต่งเพลง2แนวจนถึง4แนวในบางครั้งเพลงเริ่มมีอัตราจังหวะปกติมักเป็น 3-4-6-8หรือ98ปรากฏให้เห็นได้มีการเล่นดนตรีนอกวงการศาสนาขึ้นบ้างโดยมีกลุ่มนักดนตรีเร่ร่อนเที่ยวไปในที่ต่างๆเปิดการแสดงดนตรีประกอบการเล่านิทานกระจายอยู่ทั่วภาคพื้นยุโรปมีชื่อเรียกต่างกันออกไปเช่นพวกจองเกลยอ,อยู่ทั่วในยุโรปพวกมินสเทลเร่ร่อนอยู่ในอังกฤษ ทรูบาดูอยู่ในแคว้นโพรวองทางตอนใต้ของฝรั่งเศสตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่11จนถึงปลายคริสตศตวรรษที่ส3ส่วนนอกไปชนชั้นผู้ดีหรือผู้มีอันจะกินเพลงที่เกี่ยวกับสงครามความเป็นอัศวินและความรักในราชสำนักซึ่งเป็นความรักของผู้หญิงในอุดมคติจากระยะไกลและทรูแวร์อยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศสกลุ่มนี้จเจริญขึ้นหลังจากกลุ่มทรูบาดูเล็กน้อยและมีความคล้ายคลึงกัน ส่วนในประเทศเยอรมันมีพวกมินเนลซิงเกอร์เป็นผู้เผยแพร่เพลงขับร้องที่พันานาถึงความกล้าหาญของรออัศวินหรือร่ำพันถึงความรักที่หวานซึง้งดนตรียุคกลางตอนปลายสมัยสินใหม่หรืออาสโนวาเป็นชื่อที่ศิลปินในทศวรรษที่14ตั้งขึ้นเพื่อใช้เรียกแนวดนตรีของพวกเขาเองซึ่งแตกต่างจากดนตรีในทศวรรษก่อนลหลายอย่างอย่างเช่นนิยมใช้จังหวะคู่ รือเรียกว่า 2- 4มากกว่าอัตราจังหวะ3-4แบบเดิมและมีการเลือกใช้จังหวะแบบใหม่ๆแทนเริ่มมีการประพันธ์เพลงรูปแบบใหม่เช่นมาริกกนเป็นเพลงที่มีรูปแบบการซ้ำทวนของทำนองหนึ่งและจบลงอีกทำนองหนึ่งประกอบด้วยแนวเสียง2-3แนวมีถิ่นกำเนิดในประเทศอิตาลีเพลงโมเตกก็ได้มีการเปลี่ยนรูปแบบโดยแนวเสียงต่ำที่นํามาจากชชนต์มีการเปลี่ยนลักษณะของจังหวะไปไม่ใช่เป็นเพียงโน้ตในจังหวะเท่ากันในอตาย,ยาว,ยาว แบบโมเด็ตในสมัยศิลป์เก่าเครื่องดนตรีสมัยยุคกลางเครื่องดนตรีจํานวนมากในยุคกลางก็ยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันแต่เพียงแค่พัฒนาปรับปรุงให้รูปแบบทันสมัยขึ้นอย่างเช่นเครื่องเป่าได้แก่ฟลุตและขลุ่ยเรคคอร์เดอร์ที่ทํามาจากไม้ขลุ่ยแพนปี่ชอมตรฮอนและทาเป็ดเครื่องสายที่บรรเลงด้วยการเชนิวดีดได้แก่ลิว์ที่มีลายฉลุและมีลำตัวกลวงเป็นรูปลูกแพร ซึ่งเป็นต้นแบบของกีตาร์ในสมัยใหม่เครื่องสายที่บรรเลงด้วยการใช้คันชักได้แก่ซอ VL วขนาดต่างๆซอรีเบกซึ่งซอมีส่วนทรงค้ายลูกแพรและซอทอมบ้ามารีนาซึ่งเป็นซอขนาดใหญ่มีสายเพียงสายเดียวหรือถ้ามีสองสายก็เทียบสายให้เป็นเสียงเดียวกันหรือที่เราเรียกกันว่ายูนิสันโดยผู้บรรเลงจะต้องยืนสีซอเท่านั้นประวัติผู้ประพันธ์เพลง ตัวพันเพลงที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยนี้ได้แก่เบโแนงเพโรแตงจาคคาโปดาโบโลนยา แลนดินีและมาโชต